รถคันนี้นะครับพลังงานทางเลือกประหยัดน้ำมันได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตร ไม่ต้องรอต่อคิวกับราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 400,000 บาท นี่คือ Honda HR-V eHEV รุ่น Top RS ครับ
I'm on the next level, next, next, next level, on the next level. They all trying to catch up to my next level, next, next, next level, on the next level. Check it out, check it out, check it out.
ใครนะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมัน คันนี้พลังงานทางเลือก eHEV นะครับนี่คือ Honda HR-V eHEV รุ่นท็อปรุ่น RS นะฮะสีแดงสปอร์ตแบบนี้หลังคาดำด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถแบบทรง SUV car นะครับเป็นค่าย Honda นะคันนี้ข้อดีของเขาคือ service ที่ไหนก็ได้อะไหล่ก็เรียกได้ว่าราคาถูกแน่นอนนะครับและก็warranty ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ สนใจคันนี้ต้องรีบดูคลิปนี้เลยครับสำหรับ Honda HR-V eHEV นะครับรุ่นท็อปรุ่น RS นะฮะเรียกได้ว่า Option นี้เยอะจริงๆเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับจุดเด่นของเขาคือในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันครับคันนี้นะฮะสามารถทำได้อยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะคันนี้มาเป็นสีแดงครับเป็นรถบ้านแท้100%แล้วก็เรียกได้ว่าสภาพน่าใช้งานมากๆเลย ฝากระโปรงด้านหน้ากระจังหน้านะครับ นี่ดีไซน์ของเขาไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เรียกได้ว่าสีสวยฉ่ำแบบนี้เลยนะ รวมถึงกระจังหน้าที่มีการตกแต่งแบบ glitter grille pod นะครับ แล้วก็โลโก้ H Mark ที่เป็นพลังงานทางเลือกขนาดใหญ่ กันชนด้านหน้าแล้วก็ ตรงนี้ครับด้านล่างเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลย การตกแต่งที่เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบรถแบบว่า SUV car นะ คันนี้นะครับสภาพสวยเหมือนใหม่เลยฮะ ไฟหน้านะครับ projector lens LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED แล้วเช่นกันนะ ด้านท้ายรถก็เป็น LED ทั้งระบบเช่นกันครับ แต่ว่าด้านหน้านะครับมีความพิเศษนะครับของเขาเนี่ยเพิ่มความปลอดภัย เพิ่มความสะดวกสบายมาด้วยนะครับนะก็คือไฟหน้าเขามีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วย เวลาที่คุณขับนะฮะต่างจังหวัดกลางคืนเนี่ยต้องการเปิดไฟสูงตลอดเวลานะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติให้ เรียกได้ว่าไม่ต้องตบไฟเองเลยครับ มาต่อที่สภาพห้องเครื่องกันครับคุณผู้ชม ห้องเครื่องนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสวยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ตเรียงตัวแบบเดิมๆทุกอย่างเลย ตัวซิลิโคนต่างๆนะครับ รายละเอียดอยู่ครบนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับสีแต้มนะครับน็อตนะฮะไม่เคยขยับเลยน็อตฝากระโปรงนะครับ เรียกได้ว่าสีเดิมสวยทุกจุดเลยนะฮะ คันนี้นะครับไม่เคยมีการชนแน่นอนครับ อันนี้ผมประเมินแล้วก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบพลังงานทางเลือกไฮบริดหรือว่า eHEV นะครับ คันนี้นะครับก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ 131 แรงม้า แต่ว่าเครื่องยนต์สันดาปเขาให้เป็น 1.5 ลิตรนะฮะ เบนซิน 1.5 ลิตร คันนี้นะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT นะครับ อัตราการเร่งดีมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ที่สำคัญเนี่ยคือประหยัดน้ำมันได้ถึง 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะขับขี่ก็นุ่มนวลตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราการเร่งด้วยนะครับนะสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับใครที่ต้องการใช้งานคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยรีบจับจองกันนะครับเพราะว่ารถสวยๆแบบนี้มักจะอยู่กับเราไม่นานครับรถทุกคันของ ONE2AUTO นะครับมีการคัดสรรมาอย่างดียังไม่พอนะครับเรียกได้ว่าเรามีการตรวจสภาพรถจากบริษัทชั้นนำนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทกูอินสเปคชั่นบริษัทชิคบริษัทวันทูคาร์ไมคาฟิกแมนแล้วก็บริษัทอื่นๆครับถามว่าตรวจอะไรบ้างก็ตรวจโครงสร้างเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบการทำงานของระบบไฟฟ้าและก็ระบบความปลอดภัยรวมถึงตัวสีรถยนต์ด้วยนะครับนะใครที่แบบว่าอยากจะใช้รถมือ2คุณภาพดีมั่นใจสบายใจแนะนำของ ONE2AUTO เลยตรวจเสร็จแล้วนะครับรถของเราทุกคันนะครับยังมีใบรับประกันนะจากบริษัทชั้นนำเหล่านี้ด้วยครับมาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับนะขยับขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะครับคันนี้นะครับสีของเขาเป็นสี two-tone นะสีแดงแบบนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะบอกได้เลยว่าสวยไม่เหมือนใครแน่นอนดูสปอร์ตไปในตัวด้วยครับ body นะครับเป็นสีแดงหลังคาเป็น Panoramic Glass Roof นะฮะแต่ว่าไม่ได้เปิดได้นะครับเป็นแบบหลังคาแก้วเฉยๆนะฮะคันนี้สามารถที่จะเปิดนะฮะในส่วนของตัวม่านนะครับด้านในนะฮะแล้วก็ดูวิวได้นะครับนอกจากนั้นครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับที่เป็นแบบ sequential light เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะวิ่งจากด้านในสู่ด้านนอกนะครับหลังคาสภาพสวยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% ด้านข้างไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยลักยิ้มและก็ไม่มีรอยขนแมวนะติดฟิล์มพร้อมรอบคันแล้วก็มีกันสาดมาด้วยนะครับมือจับประตูคู่หน้านะครับของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีระบบ Key Smart Entry ครับเวลาที่ต้องการล็อกรถนะครับก็แค่กดนิ้วแบบนี้นะครับตรง3ขีดนะหรือว่าต้องการปลดล็อกรถก็แค่คล้องมือลงไปแบบนี้นะครับนะใช้งานง่ายนะครับเวลาที่คุณมีกุญแจอยู่ในตัวสามารถเปิดประตูได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบรถ SUV car คันนี้นะตอบโจทย์ในเรื่องของราคาแล้วก็ความประหยัดมากๆเลยครับเรามาดูต่อที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กนี่คือสวยเดิมทุกจุดเลยนะฮะไม่มีริ้วรอยรอยเบียดฟุตบาทก็ไม่มีนะครับแม็กนะครับเป็น V-Spoke 5 ก้านขอบ 18 นิ้วแบบนี้เลยนะฮะซีรีส์ยางของเขาก็เป็น 225/50 R18 นะครับยางเป็นปี 2024 คือยางปีนี้เลยนะครับใหม่มากๆแล้วก็สภาพดีมากๆด้วยนะเรียกได้ว่าใครซื้อคันนี้ไปใช้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยสามารถขับได้แบบนี้ได้อีกนานๆครับด้านท้ายของ Honda HR-V นะครับมีความสวยสปอร์ตนะครับเรียกได้ว่าหลังคาเนี่ยทรงคูปเลยนะแต่ว่าคันนี้นะครับการใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยท่านั่งความประหยัดอรรถประโยชน์อีกเยอะมากๆเลยนะครับไฟท้ายนะครับสวยไม่มีริ้วรอยเดิมๆทุกจุดเลยนะฮะรวมถึงโลโก้กันชนด้านท้ายไม่มีรอยชนเลยนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าตรงนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยกล้องมีมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไฟท้ายที่เป็นแบบ LED Light Guiding ด้วยนะครับเปิดด้านท้ายขึ้นมาดูนะเราจะเห็นได้ว่าประตูด้านท้ายเนี่ยเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้าอัตโนมัติพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเวลาเก็บสัมภาระเนี่ยคือตอบโจทย์แน่นอนครับพอเปิดฝาท้ายขึ้นมาดูนะครับเรียกได้ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากๆเก็บสัมภาระได้เยอะนะฮะแล้วก็เบาะที่นั่งแถว2เนี่ยเขาแบ่งเป็น2ส่วน60 40 แล้วก็พับแล้วก็เก็บสัมภาระได้ด้วยนะใครที่ชื่นชอบรถสไตล์ครอบครัวนะครับคันนี้ห้ามพลาด ใช้ในชีวิตประจำวันนี่คือตอบโจทย์มากๆ แล้วก็สามารถขับเดินทางไกลได้ด้วยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะฮะเบาะหนังนี่คือสภาพสวยนะครับ เรียกได้ว่าดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวยนั่งสบาย เบาะนี่คือสมบูรณ์ 100%นะครับ นอกจากนั้นนะครับคอนโซลไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะฮะนะเป็นวัสดุ soft touch หน้าจอ touch screen ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ เวลาที่คุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับของเขาจะมีในส่วนของกล้องด้านซ้ายนะครับเขาเรียกว่า Honda Lane Watch อันนี้มีมาให้นะครับนะแล้วก็เวลาที่เราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังก็จะทำงานครับและก็สามารถเลือกภาพได้ 3 แบบแบบนี้ครับนะใกล้กลางไกลนะฮะใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะฮะ Option นะครับที่ดูพิเศษขึ้นมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบ Wireless Charger นะครับใครที่มีมือถือชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายได้นะครับคันนี้ก็สามารถวางแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่มือถือของคุณได้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ 3 ก้านนะครับเป็นหนังหุ้มแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดง ให้ความรู้สึกกระชับมือแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆนะฮะมีการตกแต่งแบบสีดำแบบ Black High Gloss แล้วก็มี Paddle Shift มาด้วยนะครับ Adaptive Cruise Control รวมถึงระบบความปลอดภัยที่เป็น Honda Sensing คันนี้นะครับพวงมาลัยเนี่ยคือเหมือนใหม่นะฮะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยการใช้งานหนักนะหรือว่าร่องรอยการชำรุดเลยนะคันนี้ก็บอกได้เลยว่าสภาพพวงมาลัยนี่คือ 100%เลยฮะห้องโดยสารตอนหลังนะครับเรียกได้ว่ากว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนั่งสบายยืดขาเนี่ยเต็มที่ได้เลยนะนอกจากนั้นนะครับไม่ต้องกังวลร้อนนะเพราะว่าเขามีแอร์แถว 2 มาให้ และตรงกลางสามารถที่จะเอาเป็นที่วางแขนได้ด้วยนะมีที่วางแก้วกาแฟ 2 สล็อตครับเบาะนี่คือสภาพสมบูรณ์ครับนั่งนุ่มนั่งสบายไม่มีเบาะทรุดเลยนะสภาพนี่คือ 100% เต็มเลยนะฮะเรียกได้ว่าหนังนี่คือไม่มีริ้วรอยเลยครับสภาพสวยจริงครับ ประหยัดกว่าออกรถป้ายแดงได้แน่นอนครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา save เงินในกระเป๋าของคุณนะฮะได้เยอะเลยนะคันนี้ Honda HR-V eHEV นะครับเป็นปี 2022 แล้วก็สีนะครับสวยมากๆสีแดงสปอร์ตแบบนี้หลังคาดำด้วยนะครับคันนี้นะครับจัดเต็มในเรื่องของ option นะฮะแล้วก็ความประหยัดนะประหยัดน้ำมันได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยใครที่ต้องการเอาไปใช้งานนะครับคันนี้นะฮะตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ที่ 1,179,000 บาทวันนี้ONE2AUTO ครับประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 400,000 บาทเราขายเพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้นและพอเริ่มต้นเบาๆเพียงแค่ 13,000 บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับรถของONE2AUTO ทุกคันนะฮะรถบ้านแท้100%การันตีนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนและที่สำคัญนะฮะรถไมล์แท้นะครับรถบ้านนะฮะแล้วก็มี warranty ให้อีก 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการเลยครับสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 นะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์นะ Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์นะครับ www.one2auto.com ตรงนี้นะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยแล้วก็คลิกที่ Google นะครับตรงนี้สามารถ searching นะฮะเจอปุ๊บนะครับเรามีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถชื่อรถปีรถรูปรถนะฮะแล้วก็มีโปรแกรมคำนวณค่างวดด้วยครับอยู่ที่ไหนนะครับก็ออกรถกับ ONE2AUTO ได้มั่นใจสบายใจนะครับเรียกได้ว่า one stop service เลย ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับ
ออโต้จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค